พอหรือยังคะ โอ้ ใครทำให้มันเปียก ใครทำให้มันเปียก ใครทำให้มันเปียก
ครับผมตาเล่ขอลงไหลก่อนด้วยครับ เดี๋ยวจะพาหลานขึ้นน้ำแล้วครับ ปากแลแล้ว
ไหนใครหลบไหน
ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมทุกผู้ทุกคน
ไหนใครซ่อนอยู่หลังพี่มาวิน
ว่าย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  ไปถามพี่พิมพ์ไปเลยดูพี่พิมพ์ไปไปไปแล้วเร็วเอาพี่พิมพ์เปียกเลยเร็วเอาเลย
อย่าไปทำพี่มาวิน
อย่าทำอย่าทำ โอ๊ย มาตกมาแล้ว
เดี๋ยวให้พี่แบลพี่แบลให้พี่แบลให้พี่มาวินแบล หนูไม่ต้องเลย เดี๋ยวตาเอาให้ก็ได้อะ พิมพ์
โอ้ยโยนไม่ไปเลย
นี่นี่นี่ดูนี่นี่ดูนี่
เออโยนใส่หน้าพี่
เจ๊แตนไม่อยู่ก็เลยไม่มีใครพูดตะเล่พูดไม่เป็น
เอาหน้าไปอย่าโยนออกไป
อ่ะนั่นนั่น อิ่มไหม
อย่าแย่งกัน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  แบ่งกันเล่นอย่าแย่งกัน อย่าแย่งกันน่ะเห็นไหมอย่าแย่งกันอย่าทำกัน
มันไม่ยอมกัน แล้วก็จะโยนออกไปอีก
ตก
No, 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 no.
No, no, no.
ลูกบอลค่ะ
No, no,
ไม่ให้
no.
อย่าทำตั้งน้ำไปใส่หัวกันดีแบบ อย่าไม่เอาเอ๊ะ
เค็ม
นี่นี่มีขี้แต่
เอ๊ะ
ซ้ำปล่อย ตาลำทำไม ตา